โอเค <laughs> ข้าจะทำลายดาวดวงนี้ ให้หายไปซะ นะ <laughs> วันนี้นะครับจะมาทำการอัปเดตพูดถึงข่าวสารของตัวละครตัวใหม่ของ เซิร์ฟเราเซิร์ฟ GB นะครับก็อยากให้รู้กันเนาะว่าวันนี้เนี่ยเขาปล่อยคลิปวิดีโอของวิดีโอ Dokkan นาเวอร์ชั่นที่4 มา volume 4 มาแล้วนะครับ ก็เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันของวันไซย่า Day ของชาวญี่ปุ่นเขานะครับเขาตั้งว่าเป็นวันของชาวไซย่าครับวันไซย่า Day 318 อะไรก็ว่ากันไปนะครับก็เกมนี้นะครับทุกๆปีของวันไซย่า Day เนี่ยเขาจะจัดกิจกรรมของ กิจกรรมพวกชาวไซย่าเข้ามานะครับเป็นตัวละครตัวใหม่เป็นอีเวนต์ใหม่ๆเข้ามาซึ่งก็จัดทุกปีนะครับปีนี้นะครับปี 2021 เนี่ยจะเป็นธีมของโบลี่นะครับเป็นธีมของ movie ของโบลี่ภาคแรกเลยนะที่เป็น มายำพวกโกคูโกฮังซูเปอร์ไซย่าเลยครับภาคแรกใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดนั่นแหละก็เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสรุปให้เข้าใจว่ามีอะไรใหม่บ้างใน Dokkan Now นะครับ volume 4นะครับมีอะไรใหม่บ้างในอีเวนท์ที่จะมาถึงของเซิร์ฟเราอีกเร็วๆนี้นะครับไม่ถึงสัปดาห์นะมีตัวละครตัวใหม่เป็นยังไง passive ยังไงมีอะไรแบบเพิ่มเติมอะไรยังไงบ้างก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็ไปครับเริ่มอย่างแรกก่อนเลยแล้วกันนะ อย่างแรกนะฮะก็เป็นสิ่งพื้นฐานเลยของการที่จะมีแคมเปญมาใหม่ก็คือ Special Mission นะครับ Mission ใหม่แล้วก็ Login Bonus ของใหม่ก็มาเรียบร้อยนะครับก็คือเป็น2อย่างนี้ต้องมาทุกครั้งเวลามีแคมเปญใหม่ๆมานะก็เดี๋ยวรอมาของจริงในเกมก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมค่อยมาทำการพูดถึงที่หลังเดี๋ยวผมค่อยมาทำการอัปเดตที่หลังตอนมาของจริงนะครับอันนี้คือเขาปล่อยออกมาก่อนเฉยๆนะฮะ นั่นแหละอันนี้คืออย่างแรกก็คือ mission กับ login bonus แบบใหม่นะครับ แล้วก็ลืมบอกไปครับเวลาเราเก็บเพชรจากการ login แล้วก็จากการทำ mission เนี่ยก็คือทั้งหมดทั้งมวลก็คือเพชร48เม็ดเลยนะเพชรมาเกือบ50เม็ดเกือบ1 multi ก็คือเก็บไว้ดีนะครับดองไว้ก่อนดองไว้ในอนาคตไม่ก็ดองไว้เปิดกาชาแม่งกันแหละตัวใหม่เนี่ย <laughs> ส่วนอันที่2ก็จะเป็นด่านใหม่นะครับเป็นด่านของด่าน Infinite Dragon Ball History นะครับเป็นด่านใหม่เนาะที่จะเจอกับพวกชาวไซย่านะครับเห็นไหมเป็นชาวไซย่าแห่งความชั่วร้ายทั้ง7คน นะมีลาดิสนับป่ากับเบต้าตอนบุกโลกครั้งแรกนะครับนับป่าเบต้า นะครับแล้วก็ทาเลสพารากัสโบลี่ร่างซูเปอร์ไซย่าธรรมดาแล้วก็ Legendary ซูเปอร์ไซย่านะครับมีอยู่7 phase นะครับเป็นด่านใหม่ของด่าน Infinite นะก็จะมาเซิร์ฟเราในอีกไม่กี่วันนี้นะครับคิดว่า เขาน่าจะทำการแก้เรื่องของการใช้ไอเทมไม่ได้เนี่ยน่าจะแก้ให้ทันก่อนมันมานะครับน่าจะทำอย่างนั้นแหละเพราะว่าถ้ามันเอาด่านมาแล้วมันยัง bug อยู่อ่ะมันก็ จบดีอย่างเงี้ยเกมแม่งก็พังคนด่าพังพอดีฮะผมว่าเขาน่าจะแก้ไขปัญหานี้ได้นั้นจะแก้ไขเสร็จก่อนหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับนั่นแหละก็รอต่อไปอีกไม่กี่วันนะครับไม่ถึงสัปดาห์นะครับนั่นแหละ ต่อไปนะครับจะเป็น Co-op Campaign นะครับ ไซย่าเดย์ Co-op Campaign นั่นเองก็เป็น mission Co-op กันนะครับก็ทำกันอย่างที่เราเคยทำไปตอนช่วงของ เวอร์ไวแหละครับตอนช่วงจามันบูกับ ปีโต้คล้ายๆกันก็คิดว่าทำเสร็จเนี่ยจะได้เป็นอันนี้มาครับได้เป็นวอลเปเปอร์ใหม่ของเกมนะครับเป็นวอลเปเปอร์ของโบลี่กับโกคูกำลังจะต่อยกันนะก็ในภาค movie มันเองแหละภาคแรกของ movie โบลี่นะครับตรงนี้ผมสงสัยว่าไอโกคูตัวเนี้ยไอโกคูใน movie ของมันเนี่ย มันจะเป็น Lr หรือเปล่าแบบ part 2อะไรอย่างงี้ป่ะเพราะว่าแบบราศีมันได้นะราศีแบบโกคูซูเปอร์ไซย่า Lr ต่อยท้องอย่างเงี้ยแต่แบบ ไม่รู้สินะมันก็มีความเป็นไปได้แล้วก็เป็นไปไม่ได้ทั้ง2อย่างครับมันก็ ไม่รู้เหมือนกันโอกาสมีมันก็มีโอกาสไม่มีมันก็มีเหมือนกันคืออะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผมไม่รู้ว่าอีเวนต์เนี่ยจะมี part 2หรือเปล่านะถ้ามีนี่คือตัวเนี้ยมีโอกาสมาแน่นอนไอ้ Lr โกคูซูเปอร์ไซย่าอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบอีเวนต์ของไอ้นั่นน่ะ Android 13แหละครับที่มันมา part 2เลยเป็น Lr โกคูบอลเกงกิ นะ Lr โกคูเหงือก <laughs> นั่นแหละนะก็ไม่รู้ว่าจะมาเป็น part 2หรืออะไรยังไงนะครับ เพราะว่า ถ้าเขาจะทำขายมันก็ขายได้ไงแต่ว่าตอนเนี้ยเซิร์ฟเราอะระบบชื่อซ้ำมันยังทำไม่ได้ต้องรอไปก่อนต้องรอดูว่ามันเป็นยังไงมันจะมาจริงไหมหรือยังไงก็อันนี้ผมแค่เดาเฉยๆนะแค่เดาไปก่อนคิดว่าอาจจะมีนะครับ นั่นแหละ แล้วก็ต่อไปครับจะเป็นด่านอีเวนต์ใหม่ของด่านตัวละครตัวใหม่นั่นเองก็เป็นโบลี่ซูเปอร์ไซย่านี่เป็นเพิ่ม stage มาใหม่ครับนะเพิ่ม stage มาใหม่จากด่านที่มันเก่าแล้วอะไรอย่างนี้นะเป็นด่าน Berserker of Destruction นะครับก็แน่นอนว่ามีด่านใหม่มาก็ต้องมีตัวละครตัวใหม่มาด้วยนี่ครับโบลี่ ซูเปอร์ไซย่าในตำนานนะเท่มากๆอันนี้คือ ทางซ้ายจะเป็นร่างตอนยังไม่ได้เป็น TUR นะครับทางขวาเป็น TUR แล้วก็คือตอนเปลี่ยนร่างเป็นร่างใช้งานจริงอะแหละ นะมันไม่ใช่ตัวละครเปลี่ยนร่างนะเป็นตัวละครร่างซูเปอร์ไซย่าในตำนานเลยนะครับก็คือทางขวาแหละนะซึ่งมันเก่งมากๆนะ passive อะไรเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวพาไปชมแล้วกันนะบอกเลยว่าโคตรเก่งเป็นตัวละครที่โคตรเก่งครับคือ ถ้าคุณแบบอยากจัดทีมตัวร้ายเก่งๆนี่คือคุณจะเปิดหาก็ไม่ผิดเลยนะแม่งเก่งมากๆเก่งจัดๆนี่ครับอันนี้คือหน้าตาของ skill ของมันนะครับบอกเลยว่าดุจัดๆนะก็ยังคงความเป็นโบลี่เหมือนเดิมนะครับบ้าพลังมากๆเปิดมานะครับคีย์บวก3มี ATK Defense 180% ตั้งต้นโคตรเยอะนะครับมีกัน damage 18% นะแทงได้แล้วก็มีโอกาส critical 18% นะครับสามารถโจมตี critical ได้เหมือนกันนะแล้วก็ จะทำการโจมตีเบิ้ลนะครับแล้วก็มีโอกาสแบบไม่ได้ไม่ใช้ในการติดเป็นไม้ตายนะครับก็คล้ายกับพวกของบีโตบูอะไรอย่างนี้นะตีเบิ้ลชัวร์ๆแต่ว่ามีโอกาสที่จะติดเป็นไม้ตายอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้คือตั้งต้นของมันนะอันนี้คือแบบ คือเปิดมามันก็เป็นอย่างนี้เลย <laughs> ตีแรง critical ได้ กัน damage ได้ เบิร์นได้คือเปิดมาเป็นอย่างนี้เลยเว้ยอันนี้คือ passive แรกของมันอันนี้คือครึ่งแรกนะครึ่งหลังมีครึ่งหลังอีกครึ่งหลังก็คือ มันต้องเจอศัตรูประเภทของไฮบริดไซย่ากับเพียวไซย่าก่อนนะครับถึงจะสามารถทำงาน passive ครึ่งหลังได้ก็คือถ้าคุณเนี่ยเจอศัตรูประเภทเนี้ยสองประเภทเนี้ยทั้งไฮบริดแล้วก็ทั้งเพียวเนี่ย คุณจะได้คีบวก3แล้วก็มีโอกาสในการตีเบิ้ลไม้ตายนะครับมันจะเบิ้ลธรรมดาไปก่อนแล้วก็มีโอกาสติดเป็นไม้ตายมีได้มาแชร์ได้เหมือนกันนะเหมือนกับ passive อันแรกเลยเว้ยแต่ว่าเป็นครึ่งหลังแทนนะฮะคุณสามารถตีเบิ้ลไม้ตายได้นะครับแล้วก็การ damage 18% แล้วก็บวกโอกาส critical 18% เหมือนกันนะครับเมื่อทำการโจมตีไม้ตายไปแล้วนะครับ นั่นแหละก็คือตัวเนี้ย มันเบิ้ลได้แบบโคตรจะเบิ้ลจาก passive 2ครั้งเลยนะ มันตีได้4ครั้งอะ <laughs> นะยังคงโบลี่เหมือนเดิมก็คือมันตีได้4ครั้งครับมันสามารถตีไม้ตายได้4ครั้งนะครับแล้วก็ ต้องตีไม้ตายไปก่อนนะครึ่งหลังนี่คือต้องตีไม้ตายไปก่อน มันถึงจะถึกขึ้นแล้วก็ตี critical ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็คุณต้องเจอเพียวไซย่ากับไฮบริดไซย่าก่อนถึงจะสามารถทำงาน passive ครึ่งหลังได้นะแต่ถึงคุณจะไม่ได้เจอพวกไฮบริดกับเพียวนี่มันก็สามารถ เล่นได้โอเคนะเพราะว่าแค่ passive อันแรกของมันมันก็โอเคแล้วแบบคือแค่ตั้งต้นของแม่งมันก็หรูแล้วครับมี ATK Defense ตั้งต้น 180% อะไรเงี้ยมีคิบวกให้ มีกัน damage บวกให้มี critical บวกให้ก็ ครึ่งหลังนี่คือไม่ต้องมีก็เจ๋งแล้วไงแต่ถ้ามีก็เก่งไปอีกอะไรเงี้ยครับ <laughs> ก็เจอพวกเพียวพวกไฮบริดเนี่ยมันจะเก่งขึ้นนะครับมันจะตีเบิ้ลได้เยอะขึ้นตี critical ได้เยอะขึ้นแทงได้หนาขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับเก่งมากเป็นตัวละครที่เอามาตบศัตรูประเภทของไฮบริดกับเพียวซึ่งแน่นอนว่าตัวละครประเภทนี้มันมีเต็มเกมอยู่แล้วครับพวกโกฮังโกคูเบจิต้าทั้งอย่างเงี้ยมีเต็มเกลื่อนกลาดไปหมดเลยนะก็เจอได้ทุกด่านอยู่แล้วครับพวกไฮบริดไซย่ากับเพียวไซย่าเนี่ยบอกเลยว่าโคตรดีนะครับสรุปเลยก็คือมันเก่งมากๆมี buff 180% ถือว่าสูงนะครับกัน damage ได้แทงได้นะครับยิ่งเจอพวกไฮบริดกับเพียวนี่คือมันยิ่งแทงกับ critical ง่ายไปอีกอะไรเงี้ยครับแล้วก็เบิ้ลไม้ตายได้ถึง2ครั้งจาก passive นะ นับกระดานก็เป็น3ครั้งนับทั้งหมดก็เป็น4ครั้งตี4ครั้งไม้ตายคิดดูโคตรโกงและยังไม่จบแค่นี้ครับความโกงของแม่งยังไม่จบแค่นี้นะครับมาดูตรงเอฟเฟกต์ไม้ตายนะครับเอฟเฟกต์ไม้ตายก็คือ นี่ไงครับคุณเห็นอะไรหรือเปล่านะแม่งสามารถ stack ATK Defense ได้ <laughs> คือไม่ต้อง stack มันก็เก่งแล้วไม่ใช่ stack ได้ต่างหากทั้ง ATK ทั้ง Defense น่ะ นะเกมยาวแม่งจะเก่งโคตรๆเลยครับแล้วคืออย่าลืมว่ามัน passive แบบมันเบิ้ลบ่อยด้วยใช่ไหมล่ะแล้วคือเอฟเฟกต์ไม้ตาย stack ได้ต่างหากเบิ้ลก็เบิ้ลบ่อย stack ก็ stack ได้โอ้โหบ้าหรือเปล่า critical ก็ง่ายแทงก็ดีโอ้โหเกินไปเกินไปเองอ่ะจะดูกันไปแล้วนะเกมยาวมันจะโคตรเก่งแน่นอนนะครับสามารถ stack ATK Defense ได้แล้วตี Immense เหมือนเดิมนะ แล้วก็มันยังไม่ได้หยุดแค่นี้นะครับ มันยังมี skill active ด้วยนะ แค่ 2 อย่างแรกมันก็โกงพอแล้ว active แม่งทำให้แม่งเก่งขึ้นไปอีกนะครับ active กดใช้เป็นการ buff นะครับ buff คีบวก6นะครับ buff ATK บวก 60% นะ แล้วก็สามารถทำให้เราเนี่ย ตีชนะทางสีได้1 turn นะ โอ้โห ก็แสดงว่าไอ้ active นี่คือมันควรเก็บไว้ใช้ตอนช่วงแบบจะปิดเกมจริงๆนะครับเอาไว้แบบเก็บตอน stack มาสูงมากพอจริงๆแล้วเนี่ย ก็เอาไว้ปิดเกมเลย เพราะมันสามารถตีชนะทางธาตุได้ แล้วก็ buff ATK 60% โอ้โห คุณลองคิดดูว่าคุณ stack มาทั้งเกมอะแล้วอยู่ใน phase สุดท้ายของศัตรูอะแล้วแบบคุณกด active ปุ๊บเนี่ย ATK แม่งเด้งนะ ทั้งจากเอฟเฟกต์ไม้ตาย แล้วก็จาก passive จาก active อีก ATK แม่งสูงจะจัดเลยนะ แล้วคือแม่งตีชนะทางธาตุได้อย่าง turn เนี่ย โคตรโกงครับ เป็นแบบตัวละครที่มันบททางก็เก่งแล้ว <laughs> เก่งมากๆ แล้วก็สำหรับผู้นำนะครับ เกือบลืมไปเลยนะครับ มันจะนำให้กับ2 cat นะครับ cat ใหม่กับ cat เก่านะ cat ใหม่ก็คือเป็น cat ของตัวละครประเภทแบบว่า ตัวละครทำลายดวงดาวอ่ะเป็น cat ทำลายดวงดาวก็เช่นอะไรอ่ะ เช่นพวกฟรีเซอร์นะครับ พวกโบลี่อย่างเงี้ยนะส่วนใหญ่เป็นตัวร้ายหมดเลยเว้ยตัวร้ายหมดเลยคล้ายกับ cat มูวี่บอสนั่นแหละคล้ายๆกันเลยนะฟรีเซอร์โบลี่บูเด็กอะไรอย่างงี้คล้ายอีกคูลเลอร์มันนับไหมไม่รู้เหมือนกันนะคือพวก cat ตัวร้ายเวอร์ชั่นใหม่ <laughs> คือตัวดีมันไม่ได้อยู่หรอก cat ทำลายดวงดาวมันจะอยู่ได้ยังไงล่ะเนาะก็จะนำแบบว่าเปอร์เซ็นต์นะครับนำเปอร์เซ็นต์ HP เนี่ยบวก 130% แล้วก็เปอร์เซ็นต์ของ ATK Defense เนี่ยบวก 170% นะครับก็จะเป็นทีมที่เลือดน้อย แต่ว่าเรื่องของแง่ ATK Defense เนี่ยถือว่าหนักนะครับนั่นแหละก็ตามนี้สำหรับ skill ผู้นำหมดแล้วของ skill โบลี่ตัวใหม่นะโบลี่ใหม่นี่ถือว่าเก่งมากนะครับ แล้วก็เป็นตัวละครสีม่วงนะเผื่อใครไม่รู้เป็นตัวละครสีม่วงที่โคตรจะเก่งนะครับ เพราะว่าคิกับเบิ้ลมีให้แล้วนะส่วนหลบยังไม่ได้มีแต่หลบมันคือหลบจากกระดานไงหลบเวล5ก็พอ <laughs> แต่มันไม่ต้องคงต้องหลบหรอกมั้งแม่งแทงได้อะแล้วมัน stack defense ได้ด้วยไงคือเก่งมากนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ skill ของโบลี่ตัวใหม่นะส่วนต่อไปนะจะเป็นตัวละครตัวใหม่นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ตัวละครโดคังเฟสนะ เป็นตัวละครข้างตู้ตัวใหม่นั่นเองนะก็ต้องใช้เหรียญจากด่านอีเวนต์โบลี่ในการเปลี่ยนร่างให้กับมันนะครับก็จะเป็นทั้งตัวนี้นะครับ ทางซ้ายเนี่ยเป็นทั้งตอนที่เราได้มาร่าง UR นะส่วนทางขวาเป็นร่าง TUR นั่นเองนะจะเป็นทั้งกับโกฮังซูเปอร์ไซย่านะเป็นตัวละครประเภทจอยฟอสนั่นเอง แล้วก็มันยังเขียนว่ามันสามารถใช้ระบบของ Unit Super Attack ได้นะครับ เป็นตัวละครข้างตู้ที่สามารถใช้ระบบของระบบนี้ได้ โคตรดีเลยนะครับ ก็ ทรงๆอารมณ์แบบว่าเป็นการใช้มาเซนโคพร้อมกัน2คนอะไรอย่างนี้แหละดูจากภาพก็รู้แล้วนะครับก็เท่มากๆส่วนเรื่องของ skill นี่คือเขายังไม่ได้ปล่อยออกมานะครับเขาทำมาแค่ภาพ art ให้เราได้เห็นเฉยๆว่าเป็นตัวละครตัวใหม่อย่างนี้นะสามารถใช้ระบบของ unit Super Attack ได้อะไรอย่างนี้นะครับก็น่าสนใจมากนะเป็นโกฮังกับทั้งซูเปอร์ไซย่านั่นเองนะดูดีนะดูดีมากเลยก็เดี๋ยวรอชมกันต่อไปนะครับ ส่วนต่อไปนะครับจะเป็นสิ่งที่ผมว้าวมากในกิจกรรมครั้งนี้นะครับก็คือเขาเนี่ยจะทำการ EZA นะให้กับ Lr Broly ในตำนานนั่นเองนะคือ Lr Broly แดงตัวเก่าเก่ากึกมาก <laughs> นะทำการได้ EZA นะครับโอ้โหโคตรดีใจผมว้าวมากๆเลยนะแล้วมันเก่งขึ้นมากๆนะครับ ก็หมายความว่าตัวละครยุคเก่าๆที่เป็น LR เนี่ยเช่นโกฮังม่วงไซยา2ทั้งฟันฟรีเซอร์ขาดครึ่งนึงอะไรอีกอะพวกตัวละครยุคเก่า LR Mighty Mass อะไรอย่างเงี้ยครับคือแม่งแบบจะโคตรแบบ เวลาได้ EZA มันจะโคตรเก่งเลยนะมันจะว้าวมากก็คิดว่า น่าจะได้ EZA ตามแบบช่วงกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยแหละครับช่วงกิจกรรมแบบแคมเปญอย่างเงี้ยจะได้ EZA พวก LR ตัวเก่านะก็นี้เป็นตัวละคร Broly ตัวเก่าเป็นตัวละคร LR ตัวที่2และที่ได้ EZA ของเกมนี้นะครับตัวแรกเป็นของ LR Goku Freezer ตอนช่วง6ปีนั่นเองนะครับก็ว้าวมากๆนะพาไปชม skill แล้วกันเป็นยังไงบ้างนะฮะ skill ผู้นำหลังจาก EZA นะครับนำให้กับสีแดงนะครับสีแดงคีบวก4บวก HP NK Defense 120% โอ้โหดีมากๆนะนำคีก็เยอะนำเปอร์เซ็นต์ก็โอเคเลยครับสามารถเล่นในด่านของไม่ใช่ Dokkan ได้เจ๋งมากๆตรงนี้นะฮะ ส่วนเรื่องของเอฟเฟกต์ไม้ตายก็มีการ buff เพิ่มขึ้นนะครับทั้งไม้ตายใหญ่แล้วก็ไม้ตายเล็กเลยนะครับไม้ตายใหญ่นี่เป็นการ ตีเดี่ยวแต่ว่าตีแรงกว่าไม้ตายเล็กก็ยังคงเหมือนเดิมแหละครับก็ ที่เพิ่มมาเป็นการเพิ่ม buff ATK Defense 1 turn นะครับทั้ง2ขั้นเลยทั้ง2ไม้ตายเลยครับก็ตีไม้ตายเสร็จปุ๊บถึกขึ้นตีแรงขึ้นอะไรอย่างนี้นะก็ ไม้ตายเล็กนี่คือเหมาะกับด่านสุชิงเจ้านะเหมาะกับด่านที่แบบว่าศัตรูมันเยอะๆหน่อยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าจะตีเบากว่าไม้ตายใหญ่นะแต่ไม้ตายใหญ่นี่คือมันตีแรงแต่ว่าตีแค่ตัวละครตัวเดียวตีเดี่ยวนั่นเองนะครับก็ถือว่าดีนะครับสามารถนำมาเล่นในด่านยาวได้แล้วตอนนี้คือเล่นในด่านยาวได้เพราะมันตีแรงขึ้นไงแล้วก็ถึกขึ้นไปอีกดีมากๆนะครับ สำหรับ passive นะครับนะเปิดมานะมี buff ATK Defense 50% นะครับแล้วก็ เมื่อมันทำการโจมตีถ้าไม่ตายเนี่ยมันจะบวก buff เพิ่มก็คือ buff ATK Defense อีก 50% พร้อมกับการันตีโจมตีเบิ้ลไม้ตายอีก1ครั้งนะครับก็เหมือนเดิมนะเวลาตีไม้ตายเสร็จเนี่ยมันจะเบิ้ลอีกหนึ่งรอบเป็นการเบิ้ลท่าไม้ตายเล็กนั่นเองนะครับดีนะดีมากๆตีไม้ตายใหญ่เสร็จปุ๊บตีแรงขึ้นแล้วก็เบิ้ลได้ชัวร์ๆเมื่อทำการโจมตีไม้ตายไปแล้วดีมากๆนะคือคุณสามารถตีเบิ้ลได้ชัวร์ๆอยู่แล้วอ่ะมันตีเบิ้ลโคตรง่ายเลยเว้ยขอแค่คุณลั่นไม้ตายก็พอแล้วอะไรเงี้ย แล้วตีเบิ้ลเสร็จมันก็แรงไปอีกครับนะถึกไปอีกอะไรอย่างนี้ ดูดีมากๆนะครับแล้วก็จะบวกคีบวก5นะครับเมื่อทำการเจอศัตรูประเภทเพียวไซย่าหรือว่า ไฮบริดไซย่านะครับจะได้คิได้ไม้ตายใหญ่ง่ายขึ้นว่าอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็ เมื่อเจอศัตรูประเภทโกคูแฟมิลี่นะครับมันทำการโจมตีโดนชัวร์ๆนะครับการันตี to hit แล้วก็ตีช้าทางสีด้วยนะครับ ดีมากๆนะ สรุปเลยคือแม่ง เก่งกว่าแต่เดิมเนี่ยโคตรหลายเท่าแต่เดิมนี่คือแม่งบางทั้งบางทั้งอ่อนคือแบบอ่อนมากพอ EC เสร็จปุ๊บแม่งสามารถจัดทีมหลักได้เลยครับเล่นในเกมยาวก็ได้เกมไหนก็ได้ SBR ก็ดีเกมสั้นก็ดีทุกเกมแม่งดีหมดเลยนะครับตีหมู่ได้ แทงได้มันก็ขึ้นมันถึกกว่าแต่ก่อนนะมันมี buff defense มาให้ตั้งต้นไง 50% อย่างเงี้ยถึกกว่าแต่ก่อนเยอะแล้วนะครับตีเบิ้ลได้ตีชนะทางธาตุได้ไม้ตายใหญ่ง่ายด้วยครับมันบวกคีบวก5ไงเมื่อเจอศัตรูประเภทเพียวกับไฮบริดไซย่าอะไรเงี้ยดีมากๆดูดีมากอ่ะคือ the best อ่ะ <laughs> ถ้าใครทำดาวลุงนะโอ้โหเจ๋งมากครับอัพคิริคอนนำอะไรอย่างงี้โอ้โหมึงเอ้ยสุดยอดบอกเลย <laughs> นะเก่งขึ้นมากๆเลยฮะดูดีมากตัวละคร LR ยุคเก่าได้ EZ นี่ถือว่าผมแบบผมว้าวมากๆแม่งดูดีจริงๆนะอดใจรอโกฮังไม่ไหวแล้วไอโกฮัง LR สีม่วงเนี่ยมันจะเก่งขึ้นมาขนาดไหนวะ <laughs> นั่นแหละครับอันนี้คือ EZA Broly แดงตัวเก่ากึก LR นะครับสุดยอดมากๆสุดท้ายนี้ก็คือเป็นการ แจกเพชร5เม็ดนั่นเองนะครับก็ไปรับกันได้ในเซิร์ฟเรานะ5เม็ดก็รับกันซะ1ตัว <laughs> ได้ซิงเกิล1ครั้งอ่ะดีนะเว้ยไปรับมานะฮะก็จบเรียบร้อยสำหรับการอัปเดตข่าวสารประมาณนี้ว่ามีอะไรใหม่บ้างคร่าวๆอันนี้คือแค่ส่วนหนึ่งนะครับมันเป็นแค่โครงหลักๆของกิจกรรมครั้งนี้นะครับหลักๆคือน่าสนใจมากๆมีตัวละครตัวใหม่เป็นโบลี่ ตัวข้างเฟซที่โคตรจะเก่งโคตรจะดุโคตรจะบ้าพลังนะฮะบิดเบือนเกมใบนี้ <laughs> นะมีโบลี่ใหม่ที่โคตรจะเก่งมี LR โบลี่สีแดงตัวเก่าที่ได้ ECA ไปแล้วมันเก่งขึ้นกว่าเดิมมากๆนะครับตื่นเต้นโคตรๆเลยนะมีตัวละครข้างตัวใหม่อะไรอย่างนี้คือแบบ ดูดีมากนะครับแต่อันนี้คือแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะถ้ามาจริงๆเนี่ยไม่รู้ว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมนั้นต้องรอดูไปก่อนว่ากิจกรรมของจริงเนี่ยเป็นยังไงบ้างมีตัวละครตัวฟรีอะไรให้ไหมหรือยังไงต้องรอชมไปก่อนนะครับแต่ว่าหลักๆอ่ะประมาณนี้เลยนะครับหลักๆคือแม่งแบบ น่าสนใจมาก นั่นแหละครับก็นี่คือทั้งหมดทั้งมวลของคลิปนี้แหละนะก็เดี๋ยวผมขอตัว จบคลิปเลยแล้วกันนะครับพอดีนี่คือแม่ง หิวข้าว <laughs> หิวข้าวไงเจอปุ๊บก็ทำคลิปเลยครับมันตื่นเต้นไงมันอยากทำนะครับรู้สึกว่าโบลี่แม่งมาว่ะแม่งต้องทำแล้วแหละนะก็สุดท้ายนี้ก็คือ ก็ คลิปนี้ไปแล้ว <laughs> แต่จบคลิปไม่ได้นะกูเนี่ยนะก็ถ้าหากว่าท่านผู้ชมนะครับมีความเห็นยังไงก็สามารถแชร์กันมาได้สามารถคอมเมนต์พูดคุยมาได้เลยว่ามีอะไรอยากจะแชร์บ้างนะครับมีความเห็นยังไงบ้างว่ากิจกรรมนี้มันโอเคไหมมันชอบตัวละครยังไงนะครับมันเก่งหรือเปล่ามันยังไงว่ามันอยากระบายอะไรก็เต็มที่อยากพูดอะไรก็เต็มที่เลยครับเม้นที่อะไรก็ได้เม้นเถอะนะเม้นด่ากูก็ได้เม้นมาเม้นด่ากูไอ้โง่ไอ้ควายได้หมดครับ ก็โอเคแล้วกันนะคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด sub กันด้วยนะครับก็ ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ